นะคะ
ไม่เอาเดี๋ยวคนข้างล่างก็ใจสาให้น้องกันซับเหงื่อ
ค่ะขอกระดา
ขอกระดาษ
ษ
ที่จะไปประมูล
กระดาษของพี่แนทหรือกระดาษของน้องกันคะ
ขอกระดาษ รอก่อน
เหม็นนะครับ
เหม็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเหม็น
เอา
หรือเปล่า
อ้าว
แป๊บนึงแป๊บนึง
นะ
โอ้หอมมาโอเคให้ก็ได้
คุณแนทนี่ไม่เท่าไหร่นะคะ
จะร้องไห้แล้วถ้าเกิดไม่ให้นี่ร้องไห้แล้วนะ
อ๋อโอเค อ่ะ
น้องกันเดอะสตาร์มากี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็มาสร้างเสียงเพลงเพราะๆนะคะให้กับ
ค่ะ
ครับ
สมาชิกของเมืองไทยประกันชีวิตทุกๆท่านเลยละค่ะ
แล้วก็หล่อทุกครั้งที่มาด้วยนะยิ่งมาเท่าไหร่ก็ยิ่งหล่อใช่ไหมพวกเรา
โอ้ขอบคุณครับ
หล่อไหม หล่อไหมหล่อไหม งั้นหล่อขนาดนี้
เขินเขินเขิน
เดี๋ยวเธอหล่อ
ค่ะ
ครับ
งั้นหล่อขนาดนี้ก็นิดนึงแล้วกัน น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
หล่ออ่ะ อยากแจกของรางวัลนิดนึงนะคะเป็น Happy Hammer ที่มีลายเซ็นของกันด้วย
ค่ะ
ได้ครับ
แฟนพันธุ์แท้ที่เนี่ยเขาจะต้องรู้แน่นอนว่ากันเขากำลังจะมี
ใช่
ตอบดีๆนะชื่อคอนเสิร์ตคือ จริงๆอ่ะเขาบอกว่าจะให้กันขึ้นมาโปรโมทแต่พี่ว่า
ใช่ครับเขารู้กันหมดแล้วครับ
ค่ะ
เขาก็บอกอ่ะแต่นิดนึงแล้วกัน
แต่ว่าโปรโมทอีกครั้งหนึ่งครับก็
น่ะ
วันที่ 24 และก็ 25 กันยายนนี้นะครับก็จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวแบบเต็มรูปแบบของกันครับชื่อว่าถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตนะครับผมก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ตั้งใจมากๆนะครับผมจัดขึ้นที่พารากอนฮอลล์นะครับผมอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ซื้อบัตรนะครับสามารถซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผม
นอกจากคอนเสิร์ตแล้วยังมีอีกหนึ่งผลงานใช่ไหมครับ
ผลงาน ใช่ครับผมก็เป็นละครเวทีครับ4แผ่นดิน The Musical นะครับผมก็จะเริ่มแสดงวันแรกครับวันที่ 19 ตุลาคมนี้ครับรับบทเป็นคุณเปรมครับ นะครับผม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเรา ค่ะ
คุณเปรมรู้หรอ รู้หรอสี่แผ่นดินคืออะไร
คุณเปรมคือใครคะ
คือใคร อ๋อ
โอเคแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะ
น่ารักมาก
มานิดนึงละกันเมื่อกี้เพลงแรกที่น้องกันร้องคือเพลงอะไร
ค่ะ
ใครอยากจะตอบบ้าง หัวเราะดังๆหนึ่งที เอาไม่ดังเลยอะ
ไม่ดังเลย
ข้างหน้าข้างหน้าเพลงแรกเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงอะไรครับ
เรือนไทยเหรอครับ เรือนแพถูกต้องนะครับ
เย้
ครับ
เพลงที่สองเพลงที่สองใครอยากจะตอบกระโดดตบหนึ่งที ด้านหลังสุดเลย
น้องข้างหลังเลยดิฉันเห็นน้องคนนั้นแหละ
เพลงอะไรลูกเพลงที่สองค่ะหนูนั่นแหละ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ข้างๆหัวใจ
ถูกต้องครับถูกต้องครับรับนะครับ
โอ้ยคืนนี้นอนฝันดีแน่ๆ
โอ้
เพลงที่สามใครอยากจะตอบทำหน้าให้สวยที่สุดให้การชี้
เลย ทำหน้าสวยเก่งหน้าสวย
เลย
โหเลือกไม่ถูกเลยครับสวยกันทุกคนเลยครับ
เดี๋ยวให้ น้องกัน
โอ้ย
เบียดกันมาก
ของงี้ละกันของงี้ละกันของงี้ละกันใครอยากจะตอบมีรูปน้องกันไหมคะโชว์ขึ้นมาเล
ครับ
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
สองคนสองคนสองคนนั่นเลยครับ
ด้านไหนคะ
ด้านหลังเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้าย
โอเค
สูสีกันมาก
ฮะ
อะไรนะคะ
เห วี่ยงก็รักขอท่าด้วยขอท่าด้วย
ขอท่าด้วยพี่เสื้อชมพูโอ้โหต้องแจกแล้วอย่างนี้
เขาให้เอ
ให้เลยสองคนให้เลยสอง
ให้
าท่า
คน
เลยให้เลย
เขาเน้นท่าเหวี่ยงนี่เน้นท่าสะโพกสุดฤทธิ์เลย
ค่ะ นะ
ให้สองคนเลยนะครับผม
แต่ว่าของรางวัลค่ะยังไม่หมดนะคะคุณแนทในมือของดิฉันค่ะเป็นน้องหลักยิ้มพร้อมลายเซ็นด้วย
ครับ โทษนะครับโทษนะครับ
ใช่แล้ว
เอ
รู้กันดีว่าน้องกันเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์นะคะของเมืองไทยสไมล์คลับใน
ค่ะ
ครับผม
โครงการช็อปชิปชิลใครสามารถตอบได้บ้างคะว่ากิจกรรมที่มีเยอะตลอดทั้งปี
ค่ะ
สัก3กิจกรรมแล้วกันแต่คนที่จะตอบค่ะคนที่จะตอบต้องมีรูปถ่ายของกัน
โอ้
ไหนอะเอามาโชว์มาโชว์
เอาออกมาโชว์ออกมาโชว์
ด้านนู้น
เอามาโชว์เลย
เลย
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้าโอเคชัด
ด้านหน้านี่เลยครับ
3 กิจกรรมคือ
แจ๋วเลย
ละครเวที คอนเสิร์ต
และ
อะไร
ดินเนอ
อะไร
ร์
ดินเนอร์ดินเนอร์ดินเนอร์
อะไรอะไร อะไร
ดินเนอร์โอเค
อะไร อ๋อดำน้ำดูปะการังดูคอนเสิร์ต
ถูกต้องครับ ละครเวที
และละครเวทีโอเคค่ะ
ละครเวทีโอเค
ถูกต้องคร
รับไปัเลยน้องรักยิ้มพร้อมลายเซ็นน้องกระดาษนะคะ
บรับเลยครับ
เอาล่ะวันนี้ค่ะกันก็มาสร้างเสียงเพลงเพราะๆแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามผลงานคอนเสิร์ตเนาะที่ใกล้
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
จะถึงนี้ใครยังไม่มีบัตรบ้าง
โอ้มีกันหมดแล้ว
โอ้
นะ
ยังมีนะยังมีนะยังไงก็ไปติดตามผลงานน้องกันได้แล้วก็ละครเวทีด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะช่วงท้ายนี้ขอเสียงกรี๊ดเพื่อเป็นการขอบคุณน้องกันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณกันคร
ต้องขอบคุณด้วัยนะคะที่มาสร้าง
บ